สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่น่ารักของครูกิ๊กทุกๆคนนะคะ มาพบกับครูกิ๊กอีกแล้วค่ะ ใน อี พี ที่เจ็ดค่ะ จาก อี พี ที่แล้วนะคะ ครูกิ๊กได้สอนเกี่ยวกับลักษณะของสิ่งมีชีวิตกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ไปแล้วนะคะ สิ่งมีชีวิตกลุ่มพืชเราก็จะดูง่ายๆอย่างเช่น สิ่งมีชีวิตกลุ่มพืชก็จะประกอบไปด้วยราก ลำต้น ใบ ดอก และก็ผลใช่ไหมคะ ส่วนสิ่งมีชีวิตกลุ่มสัตว์ก็จะมีรูปร่างหรือโครงสร้างภายนอกเช่น หู ตา จมูก หาง และก็ขานะคะ วันนี้ครูกิ๊กก็ยังคงอยู่ในหัวข้อเรื่องสิ่งมีชีวิตกลุ่มสัตว์ค่ะ แต่วันนี้ครูกิ๊กจะมาเพิ่มเติมนะคะ การจัดจำแนกสัตว์ตามประเภทอาหารที่สัตว์กินค่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าสิ่งมีชีวิตกลุ่มสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้ แต่สามารถเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ พร้อมที่จะไปเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ มาดูเลยค่ะ สิ่งมีชีวิตกลุ่มสัตว์อย่างเช่น ลิง นะคะ ช้าง กิ้งกือ บางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบนะคะ และก็ดาวทะเลค่ะ วันนี้ครูกิ๊กจะพาจัดจำแนกสัตว์หลากหลายชนิดนี้ตามปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสัตว์ นั่นก็คืออาหารของสัตว์หรืออาหารที่สัตว์รับประทานค่ะ สัตว์ต่างๆต้องกินอาหารเพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโต ให้พลังงานแก่ร่างกายและดำรงชีวิตอยู่ได้ ทำให้สามารถเคลื่อนที่ เคลื่อนไหว และทำงานได้ สัตว์แต่ละชนิดจะกินอาหารที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับธรรมชาติของสัตว์ชนิดนั้นๆนะคะ ดังนั้นนักเรียนพอจะทราบไหมคะ จากความรู้เดิมว่าสัตว์ถ้าแบ่งตามอาหารของสัตว์จะมีกี่ประเภทหรือสามารถแบ่งได้เป็นกี่ประเภทนั่นเองค่ะอ่า ถ้าคิดไม่ออกไม่เป็นไรค่ะ ครูกิ๊กมีคำตอบให้ สัตว์สามารถจำแนกตามประเภทอาหารที่สัตว์กินออกเป็นสามชนิดนั่นก็คือ หนึ่ง สัตว์กินพืช สอง สัตว์กินเนื้อสัตว์ และ สาม สัตว์ที่กินได้ทั้งพืชและเนื้อสัตว์นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปกันนะคะ สัตว์กินพืช สัตว์กินพืชคืออะไร สัตว์กินพืชก็หมายถึงสัตว์ที่กินแต่พืชอย่างเดียวเท่านั้น อาจจะกินเป็นใบไม้ หญ้า ผัก และผลไม้ต่างๆ สัตว์ที่กินพืชเป็นอาหาร สัตว์ประเภทนี้มีมากมายหลากหลายชนิดเลยค่ะ เช่น ช้าง ช้างก็จะกินพืชและผลไม้เป็นอาหารใช่ไหมคะ วัวก็จะกินหญ้า จริงๆแล้วสิ่งมีชีวิตในกลุ่มนี้อีกมีอีกหลายชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระต่ายกวางนะคะ แล้วก็ควายนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูสัตว์ประเภทที่สองก็คือสัตว์ที่กินเนื้อสัตว์ สัตว์ประเภทนี้หมายถึงสัตว์ที่กินแต่เนื้อสัตว์อย่างเดียวเท่านั้น หรือสัตว์ที่กินสัตว์อื่นเป็นอาหาร ซึ่งสัตว์บางชนิดจะล่าสัตว์โดยการกินเนื้อสัตว์อื่นที่มีขนาดเล็กกว่าเป็นอาหาร อย่างเช่นอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เสือ สิงโต และก็จระเข้ สิ่งมีชีวิตในกลุ่มที่กินเนื้อสัตว์นะคะ สิ่งสัตว์ประเภทนี้ก็จะมีฟันที่แหลมคมค่ะ เพื่อใช้ในการงับเหยื่อนะคะ และก็การจำแนกสัตว์ชนิดที่สาม หรือประเภทที่สาม นั่นก็คือสัตว์ที่กินได้ทั้งพืชและเนื้อสัตว์นั่นเองนะคะ สัตว์ประเภทนี้หมายถึงสัตว์ที่กินได้ทั้งพืชและสัตว์อื่นเป็นอาหาร สัตว์บางชนิดสามารถกินได้ทั้งพืชและก็สัตว์เป็นอาหารนะคะ ครูกิ๊กก็มีตัวอย่างสัตว์ในกลุ่มนี้มาให้นักเรียนดูนะคะ อย่างเช่นนกค่ะ นกก็สามารถกินเมล็ดข้าวได้ และในขณะเดียวกันนกก็กินหนอนได้นะคะ ภาพต่อมาก็เป็นแมวค่ะ แมวก็กินได้ทั้งพืชและสัตว์ อย่างเช่น แมวกินข้าว แล้วก็กินปลาทู จริงๆแล้วนะคะ นอกจากสุนัขเนี่ยนะคะ ก็จะมีสัตว์ในกลุ่มนี้อย่างเช่น เป็ด หมู หมี หนู นะคะ แล้วก็สัตว์อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ เอาละค่ะ งานใน อี พี นี้ก็คืองานครั้งที่สาม ครูกิ๊กมีงานให้นักเรียนวาดภาพ สัตว์กินพืช สัตว์กินสัตว์ และสัตว์ที่กินได้ทั้งพืชและสัตว์มาชนิดละหนึ่งภาพเท่านั้นค่ะ พร้อมทั้งบอกชื่อสัตว์แต่ละชนิด จากนั้นนักเรียนก็ตกแต่งระบายสีให้สวยงามค่ะ ยากไหมคะ นักเรียนก็เปิดสมุดวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็เขียนคำสั่งว่าให้นักเรียนวาดภาพสัตว์กินพืช สัตว์กินสัตว์ และสัตว์กินได้ทั้งพืชและสัตว์ มาชนิดละหนึ่งภาพพร้อมทั้งบอกชื่อสัตว์แต่ละชนิด แล้วตกแต่งระบายสีให้สวยงาม จากนั้นนักเรียนก็วาดภาพสัตว์กินพืชมาหนึ่งชนิด และนักเรียนก็เขียนข้างล่างค่ะว่าภาพที่นักเรียนวาดคือสัตว์ชนิดใด สมมุติครูกิ๊กวาดรูป ช้างนะคะ ครูกิ๊กก็วาดรูปช้าง แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม จากนั้นเขียนใต้ภาพว่าเป็นภาพช้างนั่นเองค่ะ จากนั้นก็ไปเริ่มหัวข้อ ถัดไปนั่นก็คือ ภาพสัตว์กินสัตว์นะคะ ครูกิ๊กก็ อาจจะวาดภาพจระเข้ก็ได้ค่ะ วาดภาพจระเข้เสร็จแล้วครูกิ๊กก็เขียนด้านล่างภาพว่าภาพจระเข้แบบนี้ค่ะ และก็ภาพสุดท้ายก็เป็นภาพสัตว์ที่กินได้ทั้งพืชและสัตว์ ครูกิ๊กก็อาจจะวาดหมีนะคะ จากนั้นครูกิ๊กก็ระบายสีให้เรียบร้อย แล้วก็เขียนใต้ภาพหมีว่าภาพหมี จากนั้นก็ขีดเส้นใต้ปิดค่ะ นักเรียนพอจะทำได้ไหมคะ ครูกิ๊กเชื่อว่านักเรียนน่าจะทำได้กันทุกคนนะคะ ครูกิ๊กขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนสู้ๆนะคะ เอาละค่ะ สำหรับ อี พี นี้ครูกิ๊กก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนรักษาสุขภาพปลอดภัยห่างไกลจากโควิดกันทุกคนค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ